นักดำน้ำหลายกลุ่มต่างมารวมตัวกันที่ Chaojing Park ด้วยความหวังกันตั้งแต่เช้าตรู่ หลังจากที่ปิดทำการเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ วันนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง นักดำน้ำเปิดเผยว่าเฉาจิ้งปาร์คในเมืองจีหลงมีสภาพแวดล้อมที่ดีเหมาะแก่การดำน้ำ
潮境这边是就是环境是很好的地方，旁边外面有来都蛮可惜的。足球这边总是比较好的，就来往的船其实还是有，都会比较知道说，欸，这个下面就是有人。
น่าเสียดายที่ปิดไปนานถึงหนึ่งสัปดาห์ การทำสัญลักษณ์ด้วยลูกบอลลอยน้ำเป็นสิ่งที่ดี
如果有发生意外的话，直接拉上救生艇
ทำให้เรือหรือผู้คนที่ผ่านไปมารู้ว่ามีคนดำน้ำอยู่ในบริเวณดังกล่าว
送过去会比这样推回来还快。
กองบรรเทาสาธารณภัยได้จัดเตรียมเรือชูชีพสามลำ และเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมเก้านาย คอยให้ความช่วยเหลือ นอกจากนี้เทศบาลเมืองจีหลงยังได้จัดเจ้าหน้าที่ให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยให้นักดำน้ำก่อนลงน้ำด้วย เนื่องจากก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์คนจมน้ำในหาดต้าอู่หลุน และยังมีนักดำน้ำลักลอบเข้าไปในเขตที่ไม่อนุญาตให้ดำน้ำจนเกิดอุบัติเหตุใบพัดเรือบาดเท้าจนได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นเทศบาลเมืองจีหลงจึงเร่งปิดหาดต้าอู่หลุนและ Chaojing Park เป็นระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ เทศบาลเมืองจีหลงเปิดเผยว่าทางเทศบาลมีกลไกรักษาความปลอดภัย โดยมีการวางทุ่นในทะเลเพื่อทำสัญลักษณ์ในการกำหนดขอบเขตและหน้าที่อีกอย่างของเจ้าหน้าที่บนเรือชูชีพ
在海域上面有有增设了海上浮标去界定我们保育区的范围。我们的救生艇它有一个另外一个功能，就是它可以提醒超越界标的这些
คือคอยเตือนให้ผู้ที่มาทำกิจกรรมทางน้ำอย่าออกนอกเขตที่มีการกำหนดไว้
呃浮器的人员可以回到呃
ทั้งนี้เวลาเปิดทำการของเฉาจิ้งปาร์ค ได้แก่เวลาเจ็ดนาฬิกาถึง
安全界限里面。
สิบแปดนาฬิกา ขณะที่หาดต้าอู่หลวนเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาในวันธรรมดา และ สิบนาฬิกาในวันหยุดนักขัตฤกษ์ นอกจากนี้หาดต้าอู่หลุนยังได้สร้างสัญลักษณ์กำหนดขอบเขตขึ้นใหม่ หากมีผู้ฝ่าฝืนอาจต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญไต้หวัน ทั้งนี้เทศบาลเมืองจีหลงยังได้จัดสรรบุคลากรเพื่อรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินก็จะสามารถให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ธีรวัฒน์จางทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน